แม่นม ช่วยข้าด้วย แม่นม
เธอเป็นใคร เข้ามาในห้องฉันได้ยังไง
ข้า เมธาวดีอย่างไรเล่า
เมธาวดี ชื่อเหมือนกำไลข้อเท้านั่นเลย
ท่านเคยสัญญา ว่าจะทำทุกอย่างเพื่อข้า
ไม่อะ ฉันไม่เคยสัญญาอะไรกับเธอ ออกไปนะ ออกไปนะ ไม่ออกใช่ไหม ได้
จนป่านนี้แล้ว ท่านยังไม่แจ้งแก่ใจอีกหรือแม่นม
ผี แกเป็นผี อย่าเข้ามานะอย่าทำอะไรฉันนะ
ข้าหาได้มีเจตนาทำร้ายท่านไม่ ข้าเพียงมาขอความช่วยเหลือจากท่าน
ช่วย จะให้ฉันช่วยอะไรอ่ะ
ข้าอยากให้ท่าน นำกริดเล่มนั้น ไปแลกกับกำไลข้อเท้า
กริดสนิมเหอะเรื่องนี้นะ ไม่มีทางอ่ะ กำไรวงนั้นราคาสูงกว่ากริดนี่ตั้งเยอะ
ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นไปดอก ทุกอย่างได้ถูกกำหนดไว้แล้ว
หมายความว่า เจ้าของร้าน จะยอมให้ฉันแลกกำไลกับกริดเนี่ยเหรอ
หากท่านทำสำเร็จ ข้าจะยกสมบัติในเรือทั้งหมดให้ท่าน
สมบัติ สมบัติในเรือโบราณเหรอ ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ ทั้งหมด
เพชรทอง ของจริงทั้งนั้นเลยอะ
เหมือน วันที่ฉัน รอ คนที่ฉันไม่มีสิทธิ์รอแม้สักวัน